นั้นจะไม่มีในจิตในใจของเรา ให้เราตั้งจิตไว้ในลักษณะอย่างนั้นนะครับ มาปักด้วยกันนี้เด้อ ปักแล้วก็จะไหว้พระนิดหนึ่งนะครับ เอา ลุกขึ้นได้กันนี่ นี่พระนิมนต์มาเสียบก่อน ปักก่อน นิมนต์ครับ ถ้าผู้ที่อยู่ไกลไม่ได้จุดธูปก็ อธิษฐานจิตเอานะครับ พญานาคที่เราเห็นสวยงาม ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้จ้าง แต่เกิดขึ้นจากศรัทธา ของคุณแม่หมอหน่อย คุณ หมอพืชอานนท์ พร้อมด้วยทีมงาน ไม่ได้บอก ไม่ได้จ้าง ไม่ได้วาน แต่ว่ามาทำด้วยศรัทธา ด้วยความเลื่อมใส เพื่อที่จะเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แล้วก็อาจารบูชาต่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภาราม บูชาคุณต่อครูบาอาจารย์ที่ มีคุณในการสืบทอดพระพุทธศาสนา ที่ได้มาทำ ร่วมกันเป็นเวลา 2 วัน 1 คืน 2 คืน 2 วัน <laughs> กว่าที่จะเสร็จ ทางนั้นญาติโยมเข้ามากัน ครับ ทำใจให้สงบให้มากที่สุดนะครับ เวลาจะทำทาน อย่าไปคิดถึงความตระหนี่ เวลาจะทำทานอย่าคิดถึงอารมณ์แห่งความโกรธความโลภความหลงนะ ให้ใจนึกถึงอานิสงส์แห่งทานที่เราจะได้นะครับ ว่าเราได้ฝังขุมทรัพย์ไว้ในพระศาสนา ได้ทำทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน ให้ทำทรัพย์ที่ไม่สามารถติดตามไปในสัมปรายภพให้เป็นบุญเป็นกุศลติดตามไปในสัมปรายภพได้ เป็นของเราที่แท้จริงก็คือบุญกุศล เพราะฉะนั้นก็ขอให้เรานั้นได้ นึก ตรึกตรอง กระทำความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งให้หมดความสงสัย การกระทำบุญจึงจะมีอานิสงส์มากนะครับ ลุกผู้ที่เป็นเจ้าภาพ ต่อไปก็คงไหว้พระนะครับ โยมทาง พ่อสาธารณสุขอำเภอก็มาเป็นกำลังใจพ่อกำนัน ไพบูลย์เยาวบุตรคุณหมอพุทธิดาจันทร์แดงโรงพยาบาล ผู้อำนวยการประจำตำบลหมอ วิไลวรรณตลอดถึงทีมงานอสม. คุณหมอมี่พร้อมด้วย สหายร่วมเกิดแก่เก็บตายก็มาร่วมกัน อธิษฐานให้มันแล้วปักลงไป การทำบุญไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปนะครับพอดีพอดีนะครับ ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ ขยับมานิดนึง นะครับมา มา ดูเนี่ยหาโรงเรียนมาพี่ไกลๆพี่ห้อง อย่าบังทางหลวงตานะครับ อย่าบังทางหลวงตาครับ ให้หลวงตาท่านแผ่เมตตาจิตนะครับ อย่าบังคลองจักครุนะครับ ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ เพียงแต่ท่านแผ่เมตตาจิตก็ครอบแล้วนะครับ ต่อไปกระผม พระภาวนาสุตาภิรัตน์ เจ้าวาดพระพิษโสภาราม ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงตา ได้ขอทำพิธีในการปล่อยปลาในครั้งนี้ กระผมได้รับ ศรัทธาจากญาติโยม ญาติโยม มีนามที่กล่าวมา มีคุณแม่ดาวพันจันทร์คุณวรัตน์ ชับไลหรือว่าคุณวรัตน์ปานปูน คุณเจนนี่คุณประกาวันคุณฉัตรพัฒน์ศรีมงคลศิลป์ คุณแพทย์หญิงกมลรัตน์ฟังศิลา คุณ พ่อสมัยคุณแม่ม้วน ตลอดถึง ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้มอบปลาถวายกระผม เป็นจำนวน 600,000 ตัว พร้อมด้วยเต่า 99 ตัวหอยขม 7,500 ตัว ปลาไหล 9 ตัวเขียดอีก 255 ตัว กระผม พิจารณาดูแล้วว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย สืบเนื่องเป็นกรรมเป็นเวรกันมาหลายภพหลายชาติ ก็อยากจะให้ คณะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่าน ได้มีส่วนเป็นเจ้าของ ของชีวิตของสัตว์เหล่านั้นตลอดถึงญาติโยมทุกท่านทุกคน ได้เป็นผู้มีส่วนของชีวิตของทั้งหลายเหล่านั้น เพราะฉะนั้นกระผม ต่อหน้าพระพุทธเจ้าต่อหน้าพระธรรม ต่อหน้าพระสงฆ์ ต่อหน้าพระเถระผู้มีคุณ มีพระเดชพระคุณหลวงตาหลวงพ่อพระครูภาวนาเป็นต้น ตลอดถึงต่อหน้าคณะสงฆ์ ต่อหน้า ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงต่อหน้าเทวดาทั้งหลายทั้งปวง บัดนี้กระผมขอมอบปลาทั้งหมด ขอมอบเต่าทั้งหมดหอยทั้งหมดปลาไหลทั้งหมด เขียดทั้งหมด ให้พระสงฆ์สามเณรพระขาวแม่ชีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ทุกท่านทุกคน ให้เป็นเจ้าของชีวิตของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงตามที่กล่าวมาแล้ว เหมือนกับตนทำเอง เพราะฉะนั้นถ้าญาติโยมทุกท่านทุกคนพระสงฆ์สามเณรพระขาวแม่ชีเห็นสมควรที่จะเป็นเจ้าของ ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงตามที่กล่าวมาแล้ว ก็ขอให้สาธุการขึ้นให้พร้อมกันด้วยเทอญ สาธุ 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 นิพพานะปัจจโย โหตุ ทุกคนทุกท่านได้เป็นเจ้าของชีวิตเหมือนกันหมดนะเด้อ ตอนนี้เด้อ ปลาของเฮาเด้อ ตอนนี้เด้อ แต่เฮาสิปล่อยมันลงห้วยกัน เอาไหว้พระพร้อมกัน เป่าสัคเคเทวดาพร้อมกันครับ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
Dhammassavana
kālo ayambhadantā. ไหว้พระพร้อมกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. เจริญพุทธมนต์ย้อนครับ Namo tassa bhagavato arahato สัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต
สาวะกะสัง
โฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลี
กะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ
นัตถิเม สะระณัง อัญญัง
พุทโธ เม